ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า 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 กองทัพได้ทีถางป่า ทำทางช่องบก ส่งกำลังพลประชิดชายแดน ศบทก.ขอหน่วยปราบจลาจล สองกองร้อย บุกฟาดเขมรตาเมือนธม กองทัพไทยใช้จังหวะชุลมุนค่ะ ส่งทหารช่างร่วมค้นระเบิดจ่อสร้างทางเข้าชายแดน ขนกำลังพลเต็มพิกัด จากกรณีกำลังพลจากหน่วยร้อยรอหกศูนย์สองหนึ่ง ปฏิบัติภารกิจ ลาดตระเวนรักษาความสงบในพื้นที่ช่องบกและประสบอุบัติเหตุเหยียบกับระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม นาย ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกแปด กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สอง ได้เสริมกำลังทหารช่างลงพื้นที่ทันที เพื่อตรวจพื้นที่และเก็บกู้ตลอดแนวชายแดน โดยใช้ยุทโธปกรณ์หนัก รถแทรกเตอร์หุ้มเกราะ ชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดชำนาญการ กำลังชุดทหารตรวจค้น กวาดล้างทุ่นระเบิด Mine Clearing เคลียร์ทางพื้นที่สงสัยให้ปลอดภัย พร้อมใช้รถโกยตัก ถางขุดตอและรถถังติดตั้งเกราะ ดำเนินการโดยติดตั้งเกราะเหล็ก ป้องกันพลขับที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงภัย และจากที่ได้เห็นการขุดพื้น พร้อมทั้งส่งทหารช่างไปด้วย น่าสนใจค่ะว่าอาจจะเป็นการเปิดทางเข้าสู่พื้นที่ชายแดน เพื่อส่งกำลังทหารและรถถังเข้าประจำจุด ตามที่ทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ได้เปิดเผยผ่านสื่อเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด ว่าการตอบโต้เป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่สอง ที่จะดำเนินการต่อไป และเป็นเรื่องทางการทหารไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ เพราะเป็นเรื่องทางยุทธวิธี ผมตัดสินใจได้เองเลย โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาล ถือเป็นยุทธวิธีของกองทัพภาคที่สอง ดำเนินการตอบโต้ได้เลย นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมตอนนี้ต้องระมัดระวัง ตนเองได้พูดคุยกับฝ่ายทหาร สบทก.ที่พยายามจะแก้ไขเรื่องนี้ โดยตนเองก็ได้รับการประสานจาก สบทก.และก็ได้ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และจเรตำรวจแห่งชาติ จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้องค์กรระหว่างประเทศและประชาคมโลกได้เห็นว่าไทยไม่อยากใช้ความรุนแรงกับประชาชน ดังนั้นจึงจะใช้หน่วยปราบจลาจลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม จำนวน สอง กองร้อย เพื่อไปสนับสนุนการทำหน้าที่ของทหาร โดยจะนำเครื่องมือปราบจลาจลจากกรุงเทพมหานครเข้าไปเสริมการทำหน้าที่ โดยจะปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหลัง แต่ทหารยังคงทำหน้าที่ป้องกันอธิปไตยอยู่เหมือนเดิม ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ถ้าเราจะเรียกตำรวจ มันจะใช้เวลามากและใช้เวลานาน ดังนั้นเราสามารถที่จะเตรียมกำลังปราบจลาจลพร้อมที่จะปฏิบัติต่อประชาชนเขมรได้ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นไปตามหลักสากล และใช้ทหารพรานหญิงในการรองรับเสริมการทำงาน เลี่ยงกำลังทหารมาอยู่สุดท้าย เว้นแต่จะมีการยกกำลังเข้ามา ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นายภูมิธรรมกล่าว และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ